ป้า กูเห็นแล้วกูจะต่อก่อนมันกูบอกเลยมันซื้อสามสี่หมื่นเลยเหรอเอาดิกดเลยกดมาเลยเดี๋ยวกูเล่นเอง ว่ะเอออ่ะอัดยังอัดยังอ่ะโอเคสวัสดีค่ะทุกคนไอ้แพนด้ามาอยู่มังนี่สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็อยู่ช่วงของแอบเมียเล่นแต่วันนี้ไม่ได้แอบเมียเล่นเพราะกูเห็นแล้วเพราะกูเห็นแล้วฉะนั้นตอนนี้จะเป็นช่วงใหม่นะคะเป็นช่วงเมียแอบเล่นเมีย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 แอบเล่นจะจะเลยเป็นฝ่ายว่ารับของนี่
เห็นเลย
เออ
สวยแล้วเนี่ยสวยเลย
อ่ะเอาเป็นว่าช่วงเมียแอบเล่นวันนี้นะคะได้จะมารีวิวของเล่นของอีไว้เลยคุณเห็นคุณหนึ่งแล้วคุณเมื่อเริ่มโมโหแล้วพี่ให้วาเป็นโอกาสสุดท้ายว่าวาอยู่ทีมใคร
พี่ไงพี่ไงพี่
มันซื้อมาเท่าไหร่
น่าจะแบบหลักหมื่นน้องพี่
หมื่นเท่าไหร่
สามสี่อ่ะ
สามสี่หมื่นเลยเหรอมันซื้อสามสี่หมื่นเลยเหรอป๊าด
นั่นไงกำลังคนมาเพิ่งมา
อ่ะพี่เป๋อพี่เป๋อยังไงพี่เป๋อเวลาคนมาส่งกล่องของให้พี่เป๋อเป็นคนรับไว้ให้ใช่ไหมมันส่งมากี่ตัวละ
กี่ตัวเนาะ จำไม่ได้จำไม่ได้
นั่นเห็นไหม นี่ครั้งแรกที่แบบเจอคนรับพอดีเลย
เห็นเลย
ดังนั้นกูจะแก้เผ็ดมันกูจะต่อกูจะต่อก่อนมันกูบอกเลยทุกครั้งที่ไว้แบบว่าปล่อยคลิปไปราคาขึ้นทันทีกูงงว่ารู้ป่ะตอนนี้ตัวอะไร
พี่ว่าไม่รู้ถ้าว่ารู้ว่าโทรบอกพี่ได้ว่าโทรบอกพี่ได้แล้วเนี่ย
ใช่เปล่า
ใช่ว่าไปแค่ลูกกระจอกว่าไม่รู้หรอกพี่ว่าไม่รู้หรอกพี่
ไม่ให้โทรบอกลูกพี่นะเอามือถือมาทุกคนน่ะมาดูกันถ้าได้จะแอบมันเล่นน่ะมันจะเป็นตัวอะไรพี่เปิดปะเอาขึ้นให้หน่อยแล้วหนูจะไปต่อ อะไรวะเนี่ยเฮ้ยแต่กล่องสวยนะมันมีขอบด้วยอ่ะกูซื้อกระเป๋าใบละสามแสนกูยังไม่มีขอบอย่างนี้นะ
ลองซื้อกระเป๋าใบละล้านลองซื้อกระเป๋าใบละล้านดิพี่
เออกูว่างั้นอ่ะ อ่ะอ่า ก็ต้องซื้อกระเป๋าล้านหนึ่งถึงได้กล่องแบบนี้
ใช่
กูซื้อกระเป๋าเพื่อเอากล่อง
ใช่
กูฉลาดมาก เป็นทีมงานกูเอ้ยบา
ใช่ เห็นเลย
มาแล้ววันนี้เราจะมาต่อคุรุสกิ
คุโรคุโร
อ่ะคุโรคุโรสกิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันมี
อุ้ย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 พี่เหี้ย มันมีสิ่งมีชีวิตอยู่ในนี้
อ่ะนี่ไม่มีความรู้เรื่องการ์ตูนเรื่องอะไรเลยแต่วันนี้กูจะมาชิงต่อมันก่อนกูไม่รู้แล้วกูจะถามแพนด้ากูว่าแพนด้ามันน่าจะรู้เดี๋ยวให้ดูกล่องก่อน สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่แอบเมียเล่น
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่แอบเมียเล่น
แอบเมียเล่นอันนี้คืออะไรอ่ะมันซองใบ cer เหรอขอดูใบ cer หน่อยดิ
ว่าเราเรียนจบอ่ะเหรอพี่
ว่ามึงได้เสียเงินกับมันไปแล้วว่ามึงได้เสียเงินกับมันไปแล้ว Edition number สี่เก้าแปดคือเป็นตัวที่สี่ร้อยเก้าสิบแปดเหรอ
อ่าใช่ใช่
แล้วมันมีกี่ตัวในโลก
สี่ร้อยเก้าสิบแปดตัว
ถูกต้องโอ้ยเชียบ ฉะนั้นเป็นตัวสุดท้าย
ใช่
มี story ราคาขึ้นอีกก็มีสายพานด้วยนะคะเอาไปใช้ได้เปิดมาอุ้ยไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้โห
เหมือนกูซื้อข้าวมันไก่เขาบอกว่าจะมีไก่อยู่บนหน้าข้าวกูเปิดมาข้าวล้วนข้าวล้วนกูอ่ะไม่เห็นมีอะไรเลยทุกคน
ต้องสี่หมื่นต้องสี่หมื่นนะพี่
สรุปสี่หมื่นหรือสามหมื่น
สามหมื่นมั้งพี่สามหมื่นมั้งพี่
มันเหมือนไอ้นี่เลยอะปะการังอะอ๋อ กูรู้แล้วว่ามันจะมีกี่ตัวบนโลก สี่ร้อยเก้าสิบแปดทับแปดร้อย ตัว ขอวางไว้ก่อน เฮ้ย เดี๋ยวว่า มันต้องมีฐานหมุนหมุนมันใช่ไหม
จัดให้
อ่าฐานหมุนหมุนมา อ่าเห็นไหมด่าทุกวันกูยังจำไหมคนเราถ้ามันแบบว่าใส่ใจมันจะด่านะ เหมือนเราแบบเป็นห่วงลูกห่วงหลานเนี่ยเราก็ต้องด่าใช่ไหมถ้าเราแบบปล่อยนิ่งเฉยไม่สนใจอะไรอ่ะเราจะจำ detail อะไรไม่ได้ มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ฐานนี้คือ
แสนกว่าบาทพี่
เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ หมุนได้ด้วย หมุนได้ด้วย
วามึงนี่ไม่เป็นสุดยอดเลยอ่ะ
เนี่ย
ปั่นปั่นปั่น นี่ชื่อน้องน้ำปั่นเหรอคะ
น้องน้ำปั่นพี่
อ่า น้องน้ำปั่น มาชิ้นส่วนที่อยู่ในกล่องโฟมจะมีอะไรบ้าง ประเด็นคือกูงงว่าทำไมนะคะ ถึงมีหน้าสามหน้าคือมันให้เปลี่ยนหน้าได้ใช่ไหมแล้วก็ต้องเก็บหน้าไว้อย่างเงี้ยแล้วจะเล่นตัวไหน
พระเอกอะปกติว่าจะเป็นหน้าคนอันขวาสุด
อ๋ออันนี้
เออ
เมื่อ อี พี ที่แล้วตอนห้าร้อยตัวมันบอกว่าให้คะแนนบ้านหน้าเหมือนไม่เหมือน
นี่ครับหน้าของคูซันคือมันมีหลายค่ายเว้ยที่ปั้นเรซินแล้วหน้ามันไม่ค่อยเหมือนในการ์ตูน
อ่ะให้ดูหน้าชัดๆนะคะ ทำโมเดลออกมาได้หน้าเหมือนกับการ์ตูนมากน้อยแค่ไหนให้คะแนนด้วยนะคะ สังเกตได้ว่าชิ้นส่วนของโมเดลอ่ะมันจะเป็นช่วงแบบอันเนี้ยเยอะใช่ไหมช่วงแบบการปล่อยพลังใช่ไหมมามึงรู้เรื่องไหมเนี่ย
เซียนมาก เนี่ยรู้อย่างที่พี่พูดนั่นแหละ
แล้วก็มีดาบนะคะ ดาบอันนี้บางมาก ก็จะมีมือติดมาด้วย แล้วก็เป็นส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวโอ้สวยนะ
อืม
ส่วนตัว ส่วนตัวนะ private อะส่วนตัวโอ้สวยนะ
อ่า
เชียไอตัว ICHIGO มันเป็นตัวอะไรในการ์ตูนอะ
เป็นยมทูต
มันโผล่มาตอน อี พี เท่าไหร่
มันโผล่แต่ตอนแรกเลย
เอาตอนแรกเลยเหรอ อันนี้เป็นส่วนขาค่ะ มีส้นสูงด้วย มีเกียะด้วยอะ
มันเป็นฐานว่าคุณ
ยกขาข้างนึงชั่ว
พระเอกใส่ส้นสูง
ชั่ว อ่า นี่ อันนี้คือพระเอกเหรอ
เออ
เอ้า
ฮะ อ้าวไม่ใช่วันพีชเหรอ
ไม่ใช
หันไป่อ่านชื่อเรื่องก่อน
นี่เหรอ
เออ
กูว่าให้ตากล้องกูมาบอกข้อมูลคนดูดีกว่า
นี่ต่อตั้งนานคิดว่าเป็นลูฟี่
วันพีช เออ คิดว่าเป็นลูฟี่ โอเค มันไม่ใช่วันพีชนะคะ มันคือบีด ขอต่อเลยดีกว่า เริ่มที่ฐานก่อน
อธิษฐานก่อนไหม
อ่ะ อธิษฐานก่อนนะ
ใช่เราต้องอธิษฐานก่อน
ใช่
ฉันสวดมนต์ชินบัญชรทุกคืนไงเพราะเรากลัวเออแล้วฉันสวดปากเปล่าด้วยนะมันเอาฉันไปขังอยู่ใต้ตีนเขาอะ ฉันก็ก่อนนอนเลยชยสนากตาพุทธาเจตวมารังสวนัง
ทุกวัน
โอ้โหแล้วเสียงฉันนะเวลามันแผ่ออกมามันเหมือนแบบพลังอะไรสักอย่าง
ไม่มาแผ่ออกมา พลังอะไรสักอย่าง
แล้วองค์ปู่เขาได้ยินอ่ะแล้วเขาไปเอาฉันกลับไปเอาตัวหนูกลับไปเอาตัวหนูกลับมาจากเขมร
กล้ามาจากเขมรนะ
โอ้สาธุ
นอกเรื่องละ โอเค มา เริ่มที่ฐานก่อน มันก็จะมีตัวอันนี้ใช่ปะตอนแรกคิดว่าเกียร์นะคะ ใส่ตรงไหนอะตรงนี้เหรอ
น่ตรงเนี้ยแหละ
ก็วะ
ใช่ใช่ใช่ มันต้องขยับหน่อยอ่าอ่าเสร็จปุ๊บเป็นอะไรอะตัวเหรอ
มันมีรู นะ
เป็นตัว เอ้ย
ว้า
เสร็จปุ๊บต้องเป็นหน้าแรกก่อนใช่ไหมหน้าหล่อก่อน
ใส่นี้ก่อนไหม
เหรอหุยหุยหุย
อันนั้นมันดูบอก บอกบอก
ชยสนากตาพุทธาเจตวมรังสวมัง
เอาอีกแล้ว เดี๋ยวนะ เฮ้ยไม่หักไม่หักมันเป็นร่อง
ไหม
เจี๊ยบเออแต่มันแบบแค่บอบบางทุกคนก็ต้องระวังหน่อยนะไม่ต้องตกใจนะถ้า
ผมเนี่ยตกใจเลยอ่ะ
โอ้ ตกใจเหมือนกัน
ผมตกใจเลยใจไม่ค่อยดีเลย
เกือบแล้วตัวนี้ห้าหมื่น
อ้าว
สาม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 หมื่นสามหมื่นสามหมื่น
ทำไมราคามันขึ้นมาเรื่อยๆวะ
เอ๋เลย
เหมือนเป็นแม่เหล็กป่ะเนี่ยตรงมือมันเป็นแม่เหล็ก
เออนี่เป็นแม่เหล็กนะคะ ฮะกลับคืนเห็นไหมฮะฮะฮะกลับคืนได้เฮ้ยแต่ว่าสีตรงเนี้ยอยากอยากให้อยากให้แพนด้าถ่ายแบบย้อนแสงมากเลยอะ
นะ
เห็นปะ นี่เห็นไหมให้มันเห็นความแบบสีเลือดอะเห็นไหมสวยสวยมากสวยมาก ตรงนี้ก็เป็นแม่เหล็กเหรอไม่ใช่
เห็นตอนหมุนตัวมันดุกดิกดุกดิกดุกดิกด้วยเพราะขามันมันปักแค่
อ๋อมันต้องตรงนี้ว่ะนี่ต้องตั้ง
ตัวไปค่ะ
เอาตรงตรง อ๋อ มันเป็นแม่เหล็กนะคะ
อ๋อเป็นแม่เหล็กเหรอพี่
เป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กฝังอยู่ อ่ะ อันนี้ก็ตรงนี้แหละ ใช่ปะไม่ใช่วางดูฐานมันหน่อยสิ
อ๋ออ๋อไม่ใช่เหรอ
นี่อ่า
เนี่ยโอ้โห
โอเค เนี่ยแม่เหล็กอยู่กรึบ อึกนี่นะคะ อันเล็กก็อยู่ตรงนี้ นี่ แล้วก็สุดท้าย อยู่ไหนอะ
ไม่ใช่เลย
เอาจริงๆนะ ชิ้นนี้หาไม่เจอจริงๆ
หรือมันเอาไว้เปลี่ยนปะ
อ้าวกูเจอละ
อยู่ตรงไหน
อยู่ข้างหน้ามึงเลย
ฮะ
นี้
อ๋อ อยู่ใต้อันใหญ่นะมิน่าคือได้หาบนฐานไม่เจอ อย่างนี้
ใช่เหรอ
ไม่ใช่อ่ะ
ไม่ใช่มันต้องเอาประกบกันก่อนแล้วให้เสียบ
อ๋อเหรอ
เออ
อ่ะเอาโอเค อุ้ยมันซักหัวกู มันซักหัวกู โอ้ย
เออ
อ่าโอเค มันจะเป็นอย่างนี้ มันจะอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดใครหาไม่เจอก็มาเปิดดูคลิปนี้ได้นะคะ อ่ะโอเค ตามนี้ อ่ะ มันต้องพูดว่าอะไรนะ
คะแนน
โอเค ถ้าให้คะแนนความสวยงามคือตัวนี้บอกเลยว่าสีแดงเหมือนเลือด อิงมาจากสีเลือดอะคือไม่รู้จะพูดยังไง คือมันไม่ได้แบบทำมาแค่แบบแดงเปล่าๆ
อ่า
ความสวยงามตัวนี้กูให้เก้า
แล้วถ้าความสวยงามตัวเองอะ
ให้สิบแปด ให้สิบแปด เต็มสิบเลยเกิน
เลยแล้วเลยโอ
จริงๆล้น จริงๆล้นล้น
้
ล้น บอกเลยเกิดมาเพื่อฆ่าแบบว่านางสาวไทย ฆ่าเขาก็ปูนเป็นบ้า ปูนเป็นบ้า เอ๊ะอะไรอีกนะ ให้คะแนนอะไรอีกนะ
ความยากในการประกอบ
ความยากในการประกอบเต็มสิบก็ให้เจ็ดก็ได้ แล้วก็อะไรอย่างหนึ่ง
ราคาครับ
ราคา
ความเหมาะสมของราคากูให้ศูนย์กูให้ศูนย์
ทำไมอ่ะพี่คะแนน
มันแพง
อ๋อนึกว่าราคาไม่ดีเลย
ไอ้ถ้าตัวเนี้ยหลักพันได้นะแปดพันอย่างเงี้ยโอเคได้อาจจะรู้ราคาที่แท้จริงอ่ะก็คือคนดูอ่ะมาพิมพ์คอมเมนต์บอกข้างล่างทุกครั้งเพราะทุกครั้งที่ไว้บอกไม่เคยตรงเลยไม่เคยตรงเลยทุกคนก็น่าจะรู้นี่มันคือ fact ที่มันก็ต้องโกหกเราคือมันก็กลัวโดนเราด่าแต่เราเพิ่งมารู้เอาตรงได้สาบานเลยว่าได้เพิ่งรู้ว่ามันมีตลาดของเล่นอย่างนี้อยู่แล้วประเด็นคือได้ก็เพิ่งรู้เมื่อไม่นานมานี้ว่าของเล่นแต่ละชิ้นน่ะราคามันขึ้นเริ่มแล้ว
ไม่รู้พ่อไปขาย
ยัง
ยัง
ยังไม่ขาย
มันหน้าหน้าไม่ค่อยดีนะ
แต่ไปดูไปดูของรุ่นพี่เอางี้ตั้งรับใครมีอีกตัวกูรับซื้อของกูรับซื้อเลยเสร็จปุ๊บพี่ไว้ปล่อยคลิปนี้ปุ๊บกูมีขายนะคะ ใครอยากได้ทักกูมา
add ไลน์
สอดอสโต at S O R D O R S T O R E ไลน์แอดนี้นะให้ทุกคนจำไว้ save ไว้เลยอยากได้อะไรอยากถามอะไรเกี่ยวกับพวกเราหรืออยากแบบว่าได้ของประทินผิวอยากได้วิตามินที่มันดีๆความแบบว่าสวยความงามหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆลองมาให้แล้วไม่ต้องไปเสี่ยงลองเองให้มันเสียเวลาเลือกเลยค่ะ ไลน์ แอด สอดอสโต
เนียนจริง
โมเดลเนียนมาก
ขายของ
นะ ตามนั้นสำหรับใครที่เป็นแฟนบีดหรือว่าตามตัวพระเอกตัวนี้หรือว่ายังไม่มีโมเดลวันนี้นะ ได้มีขาย
เชียของเงินเหรอ
ของเล่นถ้าไม่ขายมันก็จะไม่รู้ว่าได้กำไรหรือเปล่าถูกไหมมานั่งบอกแต่ว่าโอ๊ยมันขึ้นมันขึ้นมันขึ้นแต่มึงไม่ขายสักทีมึงจะได้อะไรขนมปังตั้งอยู่เนี่ยราคาขึ้นนะ
ลาขึ้นลาขึ้นมา
ลาขึ้นด้วย
กินเถอะ
สำหรับคลิปนี้พี่ๆทุกคนที่เล่นอยู่หรือว่าเป็นแฟนของอันนี้ก็คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าราคาจริงๆมันเท่าไหร่ได้มีขาย
พี่
ที่ได้ไม่อยากโดนหลอกอีวานี่ก็หลอกกูซ้ำแล้วซ้ำเล่าแหละ
เฮ้ยผมอยู่พวกคุณ
อยู่ทีมใคร
พี่ไงพี่ไง
ชัวร์
ชั่วชั่วชั่ว
นี่ก็หลอกกูซ้ำแล้วซ้ำเล่าแหละ
เฮ้ยผมอยู่พวกคุณ
ค่ะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe พวกเราเหมือนเดิมนะคะใกล้แล้วนะคะเพจจะใกล้สู่ห้าล้าน subscribe แล้ว performance ดีจัดตอนนี้ performance ดีมากขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะสำหรับที่นี้ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย สรุปตัวนี้มันเท่าไหร่สามหมื่นจริงเหรอไอ้ที่วายบอกสามสี่หมื่นจริงเหรอ
สองหมื่น กว่าเองรู้ป่ะตัวนี้บีต่อให้ด้วยใช่ไหมแม่งโคตรยิ่ง limited ใหญ่เลยนะ
แล้วมันไม่ซื้อกระเป๋าให้อ่ะ
ช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไง
ก็นี่แหละไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ใช้เงิน
ไปแบบไปเที่ยวต่างประเทศไปช็อปแล้วเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวซื้อให้
พูดแล้วนะเป็นไงวันนี้ดิฉันยึดรายการคุณนะคะ
<laughs> ต่อของเล่นสนุกป่ะ ไม่สนุกเหรอ
มันรู้สึกมันชิ้นส่วนมัน
กระเป๋าบีอะเอามา
ได้ใช้ได้เล่นเปิดดูเลยอ่ะเปิดกระเป๋าเปิดกระเป๋าเปิดมาปุ๊บจ้าเอ๋เห็นปะเล่นกับกระเป๋าเออจ้าเอ๋แล้วก็ไปละอู้ลูก เล่นได้ดูเลยค่ะเห็นไหม
เดี๋ยววันหลังเขาจะแบกออกไปข้างนอกดูรวยปะ
ดูรวย
เออดูแบก
แบกของเล่น
แบกของเล่นออกไปข้างนอก
อุ้ยทรงผมน่ารักนะอุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เหมือนวันพีชเลยเห็นป่ะทรงผมอ่ะ
วันพีชแปะอะไรอะแม่งนึกว่า The Beatles ว่า The Beatles นี่กูต้องใช้ชีวิตไปอีกสองวันเนี่ยกว่าที่มันจะจองไอ้ร้านตัดผมได้เนี่ย
บอกเลยกดเลยกดมาเลยเดี๋ยวกูเล่นเองให้กูเล่นกูอาจจะอินก็ได้นะพอกูอินเนี่ยกูก็จะไม่ด่าแล้วเออ
เออโอเคเดี๋ยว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 ถ้าของเล่นตัวใหม่มาเดี๋ยวเขาให้บีลองต่อยก็ได้อะ
ไม่เอา